สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Chevrolet Trailblazer LTZ เครื่อง 2005 นะครับ คันนี้เป็นตัวปี 2018 ด้วยนะครับ ได้ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ขับ 2 นะครับ โฉมสุดท้ายแล้วนะครับของ Trailblazer นะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียงแค่ 88,000 โลเท่านั้นนะครับ รถมือเดียวมีประกันชั้น 1 เหลือให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับตัวรถของ Trailblazer 2.5 LTZ ปี 2018 นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ สีก็เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ตัวรถค่อนข้างสดกริบเลยนะครับ สีสวยๆนะครับ มาพร้อมกับประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ รถใช้งานค่อนข้างรักษามากนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ กรอบสวยๆใสๆเลยนะครับ กรอบสวยงามมากๆครับ โคมไฟไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเลยนะครับ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับโลโก้เชฟตรงกลางใหญ่ๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เงาๆเลยครับ กันชนด้านหน้าก็สวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 4 ตำแหน่งมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ นี่คันนี้นะครับไฟติดครบทุกดวงเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ดูหล่อเลยนะครับ เดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับล้อและยางนะครับ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ มีโลโก้เชฟให้นะครับ คันนี้เป็นแม็กเดิมๆเลยนะครับ ขนาดล้อของเขานะครับ ได้ขอบ 18 นะครับ ได้ยาง Bridgestone นะครับ ยางปี 21 นะครับ อาจจะวิ่งได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ ขนาดไซส์ยางของเขานะครับ 265 60 R18 นะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็ firm ๆนิ่มๆเลยนะครับ รถไม่มีส่ายไม่มีโยนครับ ขับขี่ดีมากนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ แก้มของเขานะครับ ก็จะมีคิ้วมาให้ด้วยนะครับ สีดำนะครับ สวยๆแบบนี้ตัดกับตัวรถสีขาวดุๆเลยนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ สีดำสวยๆนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Trailblazer ที่เป็นโครเมียมนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ rack หลังคานะครับ คันนี้นะมีมาให้เลยนะครับ พร้อมออกทริปขนของได้เลยครับ อุปกรณ์คันนี้มาให้แบบครบๆเลยนะครับ มีกันสาดมาให้ด้วยนะครับ ทั้ง 4 บานเลยครับ แล้วกระจกของเขานะครับก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานทุกบานเลยครับ นี่กระจกเดิมๆสวยๆนะครับ ข้อดีของ Trailblazer นะครับผมบอกนิดนึงนะครับ เบรกด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ดรัมนะครับ เป็นดิสเบรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ สีสันสวยเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ สีค่อนข้างเต็มเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันต่อนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ LED รังผึ้งเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานกรอบไฟสวยๆใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับโลโก้เชฟโรเลตนะครับ ด้านล่างก็จะมีโครเมียมเลนแทรกมาให้ด้วยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ แล้วในส่วนของโลโก้นะครับก็จะเขียนมานะครับ Duramax ดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2005 Duramax นะครับแล้วก็มีโลโก้ Trailblazer ที่เป็นโครเมียมให้นะครับฝั่งขวานะครับก็จะมีโลโก้ LTZ นะครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับกันชนด้านหลังสวยงามนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มี diffuser นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับสีเงินนะครับสวยเลยนะครับนี่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมให้ดูกันนิดนึงนะครับฝั่งด้านซ้ายสีก็เต็มนะครับสีสันสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาอย่างแน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันนะครับ นี่นะครับเปิดมานะครับด้านในค่อนข้างใหญ่โตเลยนะครับหลังคาเนียนๆตึงๆนะครับไม่มีหย่อนย้อยเลยนะครับในส่วนของหลังคานะครับเบาะที่นั่งแถวที่3นะครับก็ยังสวยๆแบบนี้นะครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับดูในส่วนของตัวหนังเบาะนะครับ นี่ ตัวเบาะสวยงามนะครับมีที่วางแก้วให้อีกนะครับเบาะตอนที่3แทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับแล้ววิธีการพับเบาะของเขานะครับค่อนข้างง่ายเลยนะครับดึงสลักตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะได้ที่เก็บของใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับมีที่วางแก้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้อีกนะครับ ด้านละใบนะครับ ถาดรองของเปียกมีมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับมี power outlet นะครับให้ด้วย1ตำแหน่งนะครับไฟในเก๋งนะครับติดครบหมดทุกดวงนะครับแล้วก็มีที่รัดของให้ด้วยนะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับแอร์ด้านหลังนะครับเขาจะมีถึงตอนที่3เลยนะครับการันตีไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการรื้อออกเลยนะครับตัวน็อตสวยๆนะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับ รับประกันได้เลยครับว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับฝั่งซ้ายสวยแบบนี้เลยนะครับฝั่งขวาก็สวยงามเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมๆกลมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อครับไปเลยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจเชฟโรเลตแบบพับเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ของเขานะครับอยู่ที่ 88,000 โลเท่านั้นนะครับกรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆใสๆนะครับไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับกรอบเรือนไมล์สวยงามมากๆนะครับ รถไม่มีช้ำไม่มีโทรมอย่างแน่นอนนะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยนะครับไม่มีแตกหักเลยนะครับแล้วในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ FM AM MP3 ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไว้นะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับนี่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีเส้นบ่งบอกระยะชัดเจนเลยเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับเส้นก็หมุนตามแบบนี้นะครับทำให้เราถอยหลังได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับช่องแอร์สวยๆเลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุนะครับด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของระบบแอร์นะครับแอร์คันนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลด้วยนะครับมีตัวเลขบอกให้นะครับ การันตีแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็นปุ่มคร่อมเลนนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราขับไม่ตรงเลนนะครับ อันนี้ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยเขาค่อนข้าง safety เลยครับ ปุ่ม traction control นะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มไว้สำหรับขึ้นทางลาดชัน ลงทางลาดชันนะครับ ปุ่ม parking sensor นะครับ สามารถปิดเสียงได้นะครับ เวลาถอยจอดถ้ารำคาญนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแอร์ด้านหลังนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็น power outlet ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะครับ แล้วเรามาดูคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับ หัวเกียร์เงาๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแม้แต่แอะเดียวนะครับ หัวเกียร์สวยงามมากๆนะครับ เป็นโครเมียมใสๆเลยนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์เลยครับ การันตีครับ สามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์ด้วยนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเบรกมือนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ที่วางแก้วมีมาให้นะครับ ที่เท้าแขนสวยงามนะครับ มีช่องเก็บของให้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ multifunction 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของ cruise control นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนระยะชนของรถคันข้างหน้าให้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็จะเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับ พวงมาลัยสวยงามนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สวยมากๆนะครับราวจับนะครับ เสา A เสา B นะครับ ซ้ายขวาสะอาดเลยนะครับ หลังคาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับเนียนๆตึงๆนะครับ ไม่มีหย่อนย้อยเลยนะครับ ด้านบนเพดานก็จะมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับม่านบังแดดพลาสติกไม่เคยถูกแกะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวาครับ รถคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ เบาะตอนที่2นะครับ สวยงามนะครับแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ ตัวเบาะสวยงามมากๆนะครับ เบลต์ดำเดิมสนิทนะครับ บางท่านอาจจะมองเบาะเป็นสีดำนะครับ แต่บางท่านอาจจะมองว่าเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับพรมมีมาให้ทั้งคันนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นั่งค่อนข้างจะสบายเลยนะครับ ขาผมเหลืออีกเยอะนะครับ หัวผมเหลืออีกเยอะเช่นกันนะครับ power outlet ด้านหลังมีมาให้ 1 ตำแหน่งนะครับ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ที่เท้าแขนก็มีมาให้นะครับ มีที่วางแก้วอีก 2 ใบนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ครับ เนียนๆตึงๆ ซ้ายขวาสวยๆนะครับ แล้วปุ่มปรับแอร์เพดานก็มีมาให้นะครับ เราสามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนครับ หลักๆ โดยรวมนะครับ ด้านหลังนั่งสบายนะครับ เดินทางใกล้ทางไกลได้หมดไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปพับเบาะตอนที่ 2 กันให้ดูด้วยนะครับ วิธีการพับนะครับ เราดึงสลักตรงนี้นะครับ แล้วเบาะเขาก็จะตีออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ขึ้นไปนั่งเบาะแถวที่ 3 ได้นะครับ หรือจะเก็บของเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ ในส่วนของ Trailblazer นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 180 กว่าม้าเลยนะครับ เครื่อง Duramax เขาทนทานอยู่แล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างคันนี้หายห่วงนะครับ firm ๆเลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ QR code เดิมจากโรงงานก็มีมาให้นะครับ วิ่งทางไกลได้เลยนะครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับ โครงสร้างนะครับก็สวยๆเลยนะครับ เดิมจากโรงงาน 100% นะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมชัดแบบนี้เลยนะครับ คันหน้าก็เป็นคันหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีร่องรอยของการขันเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยๆนะครับ การันตีได้เลยรถคันนี้เอาไปวิ่งกันต่อยาวๆได้สบายๆนะครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ Trailblazer คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ เข้าชิดทุกเกียร์ 6 เกียร์เลยนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ เป็นตัวโฉมสุดท้ายของ Trailblazer แล้วนะครับ เมื่อกี้เขามีสัญญาณเตือนด้วยนะครับ เวลาเราคร่อมเลนนะครับ ออปชั่นเขาค่อนข้างจัดมาเต็มเลยนะครับ ขายได้ไปคุ้มเลยนะครับ รถมือเดียวด้วยนะครับ มีประกันชั้น1ให้นะครับ ที่สำคัญไมล์น้อยด้วยครับ ขับขี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดูครับ อัตราการเร่งครับ ผม kick down ครับ แป๊บเดียว100กว่าแล้วนะครับ เครื่อง 2,500 ซีซีถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ แรงม้าก็เยอะนะครับ แรงม้าอยู่ประมาณ 180 กว่าม้าเลยนะครับ แรงด้วยประหยัดด้วยนะครับ ในส่วนของ Trailblazer โฉมสุดท้ายนะครับ ระบบเบรกก็ดีมากนะครับ รถใช้งานค่อนข้างรักษาเลยนะครับ ขับขี่ดีครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็จริงนะครับ แต่เสียงเครื่องเขาเก็บค่อนข้างดีมากครับ เนี่ยผมลองเร่งดูครับ แทบไม่รู้สึกเลยครับว่าเราขับขี่รถดีเซลนะครับ เสียงเขาไม่ค่อยเข้ามาในห้องภายในโดยสารเลยนะครับ เก็บเสียงดีครับ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงโค้ง เนียนๆนิ่งๆครับ ไม่มีส่ายโยนครับ ช่วงล่าง firm ๆ เครื่องเกียร์ firm นะครับ ไปต่อครับ แป๊บเดียวนะครับ ความเร็วอยู่ประมาณ 90 กว่าแล้วนะครับ เดินทางใกล้ทางไกลสบายแน่นอนนะครับ ในส่วนของ Trailblazer 2.5 คันนี้นะครับ ได้ตัวรถปี 18 นะครับ ไปต่อครับ เป็นตัวท็อปสุดขับ 2 เลยนะครับ แล้ววิสัยทัศน์การมองนะครับ ดีเลยนะครับ ขับขี่ค่อนข้างง่ายสบายนะครับ ไปได้ทุกที่ที่มีทางครับ ไปกันต่อครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ช่วงจังหวะเร่งแซงอะไรก็ขึ้นหมดนะครับ เรือนไมล์ก็มีทั้งเข็มแล้วก็ตัวเลขดิจิตอลบอกให้นะครับ สะดวกสบายครับ ช่วงเทโค้งนะครับ รอยต่อของถนนไม่เรียบ ก็แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ โดยรวมนะครับ ขับขี่ค่อนข้างดีครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของคันนี้ครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยนะครับ ไปครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถมือเดียวมีประกันชั้น1นะครับ ไมล์เพียงแค่ 88,000 โลเท่านั้นนะครับ ได้ตัวท็อปสุดขับ 2 นะครับ Trailblazer LTZ เครื่อง 2,500 นะครับโฉมสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ 459,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้คุ้มๆเลยนะครับ สมัยป้ายแดงนี่คือล้านกว่าบาทเลยนะครับ แล้วตัวรถคันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 459,000 แล้วเท่านั้นนะครับ พร้อมใช้งานยาวๆได้เลยครับ แล้วราคานี้นะครับผมก็จัดการส่งมอบให้ฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็รับประกันในเรื่องของการโอนให้ด้วย 100%นะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำอย่างแน่นอนด้วยนะครับ แล้วในเรื่องของอะไหล่นะครับ บางท่านอาจจะกังวลใจนะครับ ว่าอะไหล่จะหายากนะครับ แต่ผมบอกเลยอะไหล่นะครับหาง่ายมากๆนะครับ service ค่อนข้างง่าย ดูแลง่ายไม่จุกจิกเลยนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลหลังการขายให้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอฝากเจ้า Trailblazer คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ